They're tart if they're little.
เด้บัก
I like them.
เอ่อบลูเบอร์รี่
These are
มันหนักหน่วยน้อยๆมันหน่วยบ่ใหญ่
Try them. They're delicious, Joe.
มันอยาก เอิ้นว่าอ่ามันช่วงปลายๆของมันน่ะเนาะ
They're good though. You gotta try them.
เอ อ
อืม
อืม
This is good.
นี่
I still like them. Yeah.
เก็บเก็บเก็บมันก็เป็นพวงเป็นพวงอยู่
แต่ว่ามันหักกันนะหน่วยน้อยๆแต่ว่ามันหวานอยู่
เป็นจะได้แผนกซีม
อ้อแซ่บ
<laughs>
ตัวนี้หวานกว่านั้น raspberry
เออโอ้มันหล่นหมดแหละเนาะ
โอ้หลายอยู่จาน
คนเขาจะมาเก็บนะมันหล่นที่หมดว้าว
หลายอยู่ตัวนี้เป็นแต่อันนั้นอยู่
Hi, how are you?
Good.
Where are you from?
Here. Here.
Here?
<laughs>
<laughs>
Here, where?
Where?
Rochester.
Rochester? Because
Rochester.
uh, we have a lot of town
You from Henrietta?
around here.
Yes.
Yeah.
Oh, cool.
Oh, yeah.
We just take the monk to see the nature.
<laughs> อ้าวเก็บเก็บเก็บหมากบลูเบอร์รี่เดี๋ยวมันแต่ว่าหน่วยใหญ่มาบ่ทันอันนั้นไม่ออกเขาจะเก็บไป ก่อน
They still good even though they small.
เนาะ มันยังมัน ยังเป็นมา
No, I like them. They're tart. I like it.
ยังเป็นหน่วย
They're a little sour, but I think they're good.
น้อย ดีสีฟ้า
น้อย and raspberry.
เอ อก็ประมาณนั้นละ
โอ้ตัวนั้นบ่มีได้ทำข้างหลังเขามันบ่มีได้
Take the whole tree out.
Yeah, we can take the whole tree and go to the shade and pick it up.
Yes.
นิดหน่อย หนึ่ง
Good idea.
เดี๋ยวอู้หน่วยใหญ่อยู่นี่เด้
No need to just pick it all up like
อยู่ทางลุมมันหันทางทางทางลุมมัน
เออทั้งดุมเขาเจ้าบ่บ่บ่มาเก็บมันอยู่ทั้งดุมทั้งเทิงนี่คนเห็นหลาย <laughs> นี่แหละเอ
อิ่มๆแล้วจังค่อยเซา
อ นั่งลงนั่งลงเก็บโอ้มันโดนถิ่มเนาะ
นั่งลงนั่งลงเจ้
นั่งลงเก็บพี่น้องนั่งลงเก็บสิพาเก็บมันโดนถิ่มอู้
โอ้อยู่ลุมพุ่นแดด
อืม
under
มันโดนถิ่ม
ไปเบิ่งทางลุมมันพุ่นมันจังหลาย
อยู่วัดเนี่ยก็ไปปลูกหลายต้นอยู่แต่เพิ่นบ่เกิด
ทั้งสุกหมากไงจานมาที่สัน
ฮะ
มาถ่ายวิดีโอพี่สันมันสุกหมากไง
บ่โอเค
ท่านยังหมากหมากน้อยทางตั้งนะ
โอ้อันนี้มันก็เป็นได้อยู่
There's no bees up here, Maria?
Yeah, there. There is.
Very little compared to the raspberries, don't you think?
Because I don't think
นี่เด้
Yeah, they're, the bees don't love the blueberries like the raspberries.
โอ้ อันนี้มาเก็บในสวนสวนไม่ออกเด้อบ่แม่นในป่า <laughs> แต่ว่าอยู่อยู่วัดนั่นก็มีแต่ว่ามันอยู่ในป่ายุงมันหลายโพดอืมเป็นได้อยู่ตัวนี่หน่วยใหญ่อยู่แต่ว่ามันก็สิเป็นไปปลายฤดูกาลมันแหละโอ้นี่ ใช้เบื้องได้หน่วยใหญ่เพิ่นว่าหน่วยใหญ่ฮะย่างไปสุดวะโอ้ยทั้งสันทั้งเออโอ้เป็นได้อยู่ได้นี่นี่มันอยากหน่วยหน่อย
You have good actually ones though.
Here you go, here. Where's Pre, Daddy?
นี่อู้ทางนี้เป็นได้เป็นได้มันอยากหน่วยหน่อย
That a girl, Pre.
เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือบักเหมาบ้านเฮานี่ญาติโยมผู้ใดเคย
Kayla, you have a lot of blueberries.
เคยกินบักเหมาบ่มันอยู่น้ำปลาน่ะ
We're pretty much the same, just I might have a little more raspberries, but you might have
Sour.
นี่คล้ายๆคือหมกเหมาเนาะสีเพิ่นสี
a little. You have a lot of blueberries.
โอ้ยหน่วยหน่อยโพดไปแถวนี้จากหน่วยหน่อย
Ah, not that much.
ยังยังแต่เบื้องนี่แหละเบื้องเบื้องเบื้องข้างนี่มันก็เบิดไปแล้ว
Kaylee, I have a lot for you. Can I try a green one, Mommy?
โอ้
Why not? It's not gonna hurt you.
Better.
ป้าโถเป็นได้อยู่หั่นนี่
Here, Kaylee. Kaylee's is full, Mommy.
No. Let me see. Is it respectable to bring home to your mommy? Let me see.
เป็นได้อยู่นักหน่วยน้อย small one สิได้กระตาอยู่บ่เนี่ย
I need a bigger one.
คันตั้งใจเก็บก็สิได้อยู่
No, no. Um, a bigger
มันหน่วยน้อยมันนานเต็มแล้ว
โอ้
blueberries.
I think some of the farm
You pick fast. Yeah, you get more. โอ้นี่นี่นี่มึงดูตรงนางลงเก็บมัน เออ นี่นี่
โอ้ตัวนี้คันนั้นนั้น
นางลงเก็บเพิ่นมันจังสิเห็น
หลายอยู่อยู่กูอยู่ลุ่มนี่หลายอยู่
เออ
ทางลุ่มมันหน่วยใหญ่อยู่มันตะกี้เขาเจ้ามาเก็บมันน่ะหน่วยซ้ำ
เออที่แม่นรุ่นปลายมันน่ะนี่รุ่นรุ่นใหญ่มันสุกเขามาเก็บแต่ก่อนเมื่อละเห็นรุ่นรุ่นโอ้
ล้นอยู่นะตัวหน่วยใหญ่ๆ
รุ่นปลายมันเด้อญาติโยมผู้ใดอยากเออเบิ่งต้นหมากบลูเบอร์รี่ว่าเป็นแบบใดต้นหมากไม้เออบลูเบอร์รี่คือหมากเหมาบ้านเฮาหั่นล่ะจักหมาก็แม่นรู้จักหมากอันนี้หน่วยบ่ใหญ่อยู่แต่ว่าอันบางอันบางต้นมันก็หน่วยใหญ่ต้นก็หน่วยน้อยโอ้
Every last bit of that two dollars and fifty cents.
นี่
No, I just want to send her home with a lot.
โอ้ นี่
Got some, baby, for me?
Here you go, Kaylee.
Hold this as I go underneath. Watch. Come here.
Daddy!
Here, come here, baby.
Those clovers!
Where's Pri?
Mommy.
Oh, okay.
I might have to get two bowls.
ເກັບງ່າຍເວີຍ
Then just, uh, no, keep, just pile it on. We don't need another one.
Mommy, look at guess the expression. Look at that. When you don't have any blueberries. Or you have
ມັນສຸກ
blueberries.
ມັນສຸກໄວ
On the blues? I got the blues.
ເສຍດາຍຊຸມມັນຫຼົ່ນຖິ້ມເນາະ
Oh.
ອູ້ ພີ້ ຍັງເປັນຫຼາຍຕົ້ນນີ້ນະ ແຕ່ມັນຫາກໜ່ວຍໜ້ອຍ ມັນຂີ້ຄ້ານເກັບ ຄັນໜ່ວຍໃຫຍ່ນີ້ເກັບ ເກັບມ່ວນຢູ່
ກໍໜ່ວຍສ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ ວ່າເຂົາໄປຂາຍຢູ່ໃນຕະຫຼາດ ຄືວ່າໜ່ວຍບັກໃຫຍ່ບັກໃຫຍ່ຈົນ
ນີ້ແຫຼະ.
ມັນເປັນພັນໜຶ່ງຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ອໍແກນິກຕິ?
ບໍ່ອໍແກນິກດອກ ເບິ່ງເຂົາແຕ່ເຂົາກໍໃສ່ຝຸ່ນຄືກັນຫັ້ນແຫຼະ ເບິ່ງ ເປັນຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນກະ
ຫຼາຍຢູ່ ມັນໜ່ວຍນ້ອຍເນາະ.
ເອີ
ເປີດ ເປີດ
ເປັນແຕ່ສອງແຖວນີ້ລະ ຊຸມນັ້ນກໍເບິດລະ.
I'm jumping in the pool with my clothes on.
Noni would have not have made it.
ອືມ ໂອເຄ ຄົນອາເມລິກາເຂົາເຈົ້າກໍມາເກັບຄືກັນ.
Yeah, 'cause she used to be better at it. It's gotten pretty extreme, right? It's gotten kind of extreme.
Here, you can actually
ສຽງມັນກ້ຽງ
Oh, it's right here.
ສຽງແຈ້ງດີ.
Perfect.
ນີ້
Oh, because he, um, I want
ໂອ້
ເຈົ້າຮ້ອງເພງບໍ່ ສຽງເຈົ້າດີຊິວ່າຊັ້ນບໍ່?
ໃຜ?
ນາຍນີ້ນະ.
ເອີ ສຽງລາວແຮງເດ້ ຟັງສຽງດັງຟັງຊັດ.
ຖາມລາວວ່າຊັ້ນ ໄປຖາມເຂົາເຈົ້າຈັ່ງໃດ?
Yeah, we're getting there.
Are you singer?
That's looking pretty darn good, Kaylee. Couple more, top it off and you're done.
No, first, You have very nice voice.
Well, the, the nets are up.
ເອີ ຖາມເຂົາເຈົ້າແບບນີ້ You have very nice voice.
ໄປຖາມຕົງໆ ໂອ້ ນີ້ເປັນເປົ້າ ເປັນແບບເພິ່ນນີ້ ຜົວ ຜົວບັກໃຫຍ່ເລີຍ.
ເປີດຂຶ້ນແລ້ວມັນຫຼາຍຢູ່ ຄັນເຮົາ ມັນບໍ່ຮ້ອນນີ້ກໍຊິເກັບໄດ້ຫຼາຍຢູ່ ມັນຮ້ອນແລ້ວນີ້.
ອາກາດກໍຮ້ອນໆ ເຫື່ອແຕກເຫື່ອແຕນນີ້ ບໍ່ໃຫ້ເຫັນໜ້າ ມີແຕ່ປານໝູສາມຊັ້ນ ໜ້າກໍດີ ເຫຼື້ອມ.
ເສຍດາຍອັນມັນຫຼົ່ນເນາະ.
ເສຍດາຍຫຼົ່ນ ເກັບ ເກັບມັນກໍດີຢູ່ເດ້ ຫຼົ່ນມາຫັ້ນ ມັນກໍດີຢູ່ເດ້ຄຳ.
ໂອ້ຍ ຢ່າໄປເກັບ ບໍ່ດີດອກ ມັນຈຶ່ງຫຼົ່ນ.
ບໍ່ ມັນສຸກເດ້ ມັນສຸກຫຼາຍເດ້.
ເດ້ ອາດຕະມາກໍໄດ້ອັນນີ້ໜຶ່ງກະເຊົ້າໜຶ່ງ ນີ້.
Hello.
ຜົນງານດີເລີຍ.
Any luck?
<laughs>
Slowly.
Slow, yeah, it's too small, that's why.
Yeah, that, they're, they're half ripe, you know.
Uh-huh.
That's be um
Used to be, is it bigger or? This my first time came here. It's bigger before this or?
The first
No, bush-wise, no, they're
the,
I mean the the, the fruit.
uh, they they're picked a lot right now.
The pick around already.
Uh, before we had uh, we were picking up on, uh, up front,
Mm. ເອີ
and we had six, seven baskets in one couple bush. There was so much there.
Wow.
But now,
Mm.
come back in uh, two days or so or whatever, because you see these green ones, they're going to get nice and ripe.
Mm.
But they are the same size you?
Uh, most likely, uh, they're getting a little smaller. They were a little bigger.
Where do they pick the big one?
Uh, yeah, they, they were.
ອື
They, they were pretty good, but I think the season is starting to go down.
ມ ຈຸ
At the beginning, it's probably big.
Oh, in the beginning, they were nice good size.
ນີ້ຜົນງານ <laughs> ລາຄາກໍສ່ຳກັນເຕັມເຕັມກະຕ່າໜ້ອຍນີ້ອ່າສອງດອນຫ້າສິບເຊັນ ມັນຮ້ອນນະ ຊິໄດ້ເຂົ້າໄປພັກຜ່ອນ ໂອເຄ ຂອບໃຈຫຼາຍໆຍາດໂຍມຜູ້ທີ່ຕິດຕາມ ກົດຕິດຕາມ ກົດໄລກົດແຊ ຜູ້ມັກກໍກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໄວ້ເນາະ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້ ໂອເຄ see you next time ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ຂໍຈະເລີນພອນ.